อาลิก้ามา กินข้าวครับ กลัวอะไรลูกอร่อยออก ไหนไหนลองอีกทีสิ ป้ากับลุงครับ อยู่ที่สิงคโปร์ก็มา กินข้าว กับลิก้าครับ ตอนนี้เริ่มมีนักท่องเที่ยวเยอะมากครับ ป้ากับลุง ก็เลยชวนลิก้า มา ทานข้าว ตอนนี้โรงแรมแปนแปซิฟิกเขากำลัง renovate ครับ ก็อาจจะถ่ายแล้วไม่สวยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศ ร้านอาหารเอชครับ ก็เป็น บุฟเฟ่ครับที่เป็นซีฟู้ด จีนคือมีทุกอย่างครับ โต๊ะเราครับ เดี๋ยวคอยอาหารจากแม่ครับ ตอนนี้อาหารของกงมาแล้วครับ กงบอกว่าให้ถ่ายรูปครับ
โอเค ฮัลโหลฮัลโหล <laughs> Lobster.
เป็นน่าจะเป็น
พี่เขาเอาช้อนเอาจานหนึ่ง
lobster ที่ไซส์ใหญ่พอสมควรเลยครับ
Hey, thank you.
Lobster.
Thank you.
ส่วนลิก้าก็คอยอาหารจากแม่ครับ เดี๋ยวเราไปดูลายอาหารกันครับว่าลายอาหารมีสำหรับเด็ก อะไรบ้างสำหรับผู้ใหญ่มีอะไรบ้าง บ๊ายบาย ครับ เริ่มจากโซนอิตาเลียนครับ เขาก็จะมีพิซซ่าหน้าเยอะมาก หลายหน้ามากครับ แล้วก็มี พวกเครื่องเคียง เป็น น่าจะเป็นแครอทนะครับ แล้วก็เฟรนช์ฟรายแล้วก็มีขาหมู หมูอะไรเนี่ย roasted rib eye แล้วก็มีซุปครับ โซนนี้น่าจะเป็นโซนอิตาเลียนครับ ก็จะมีพวกพาสต้า แล้วก็ มีเหมือนกับ โอ้เยอะเยอะเยอะอยู่ครับ ผมก็เรียกไม่ค่อยถูก แล้วก็จะ เลื่อนมาเป็นโซนน่าจะเป็น อาหารมาเลครับ อาหารมาเลก็จะเป็นเหมือนแบบหมูแดงพวกเครื่องแกง พวกแกงกะหรี่ แล้วก็ มีโรตีที่เอาไว้ ทานกับนี่เครูปุก ที่เขาเอาไว้ทานกันเป็นคน อินโดนีเซียมาเลเซีย แล้วก็มีหมูสะเต๊ะครับ ส่วนโซนต่อไปก็จะเป็น อาหารจีนครับ น่าจะเป็นอาหารจีน โอ้ข้าวก็ทำสวย อ๋อ นี่ มี ปูที่เป็น ที่เราไปกินร้านจัมโบ้ครับ แล้วก็เป็น บะหมี่เป็ด บะหมี่กุ้ง เยอะอยู่ครับ ส่วนลายอาหารที่แนะนำครับ ก็คือซีฟู้ดครับ ซีฟู้ดที่นี่จะเป็น ซีฟู้ดสด แล้วก็แช่เย็น แต่เราก็สั่งย่างได้ครับ นี่คือปู โอ้ เขามี ที่คีบ เขาเรียกว่า เป็นที่ตัด ปูด้วยครับ อันนี้ที่อยู่บนโต๊ะกงเมื่อตะกี้นะครับ lobster แต่เขาเป็นแบบเย็นนะครับ แล้วก็กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอันนี้ครับ และยังมีทาโกยากิ ใช่ไหมอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นโซนญี่ปุ่นครับ นี่กำลังทอดสดๆเลยครับ อันนี้จะเป็นโซนซูชิ สำหรับคนที่ชอบ ทานซูชินะครับ แต่ <laughs> เนื่องจากอย่างอื่นมันดูดี จน เราก็กินร้านอาหารญี่ปุ่นในไทยเยอะนะครับ อาหารญี่ปุ่นที่นี่อาจจะไม่แนะนำแต่ว่าซีฟู้ดแนะนำเดี๋ยวเราไปดูโซนอื่นๆกันต่อพวกขนมหวานว่าเขามีอะไรบ้าง
มากๆครับ
เขาก็พยายามจัดเป็นโซนต่างๆนะครับ ให้ เราได้ เลือก อันนี้ก็จะเป็นพวกสลัดครับ อันนี้เป็นโซนสลัด แล้วก็มีแซลมอน เป็นสลัดบาร์ครับ มีให้เลือกหลายอย่างอยู่ครับ แล้วก็มีพวกเนย แฮม ชีส แล้วถ้าเราอยากใส่พวกกุ้ง chicken บากวา ก็ใส่ได้ครับ ใส่ในสลัดครับ อันนี้คือสลัดบาร์ เดี๋ยวเราไปดูเบเกอรี่ครับ นี่จะเป็นโซนเบเกอรี่ครับ โอ้เขาทำน่ารักมาก ทำเป็นเหรียญทองด้วย เป็นเหรียญเงินหยวนมั้งครับ แล้วก็มี เหมือนกับ ผลไม้ประจำ ฤดูมั้งครับ ผลไม้นี่ไม่ได้มีหลากหลายมาก แต่เบเกอรี่ เยอะอยู่ครับ เนี่ยครับ เด็กๆจะชอบมาในโซนนี้มาก แล้วก็มีมัสเมลโล่ มีอะไรมากมายด้วยครับ เขาแต่งได้ดีครับ มีไอศครีมด้วย แต่อันนี้เราน่าจะต้องสั่งครับ แล้วมีพวกขนมหวาน ขนมจีน ไม่ใช่ขนมจีน ขนม จากแบบเป็นลูกอมของประเทศจีนครับ ก็จะมีเยอะอยู่ครับ เมนูในวันนี้ กงกับย่า ก็น่าจะกิน lobster แม่ก็น่าจะกิน lobster ไหนย่าครับ นำเสนอ lobster หน่อย
ล็อกเกอร์
เตอร์เหรอ
นี
ได้เลย
่ ชิ้นใหญ่มาก
จะบอกให้ นี่ไงลูก
ใหญ่มากครับ ดูป้าลิก้ากินแต่กุ้ง เอ้ย กินแต่ปู
กินแต่ปูเลย
ซึ่งเป็นสิ่งที่แกะยากสุดและเสียเวลาสุดครับ
อ่ะถ่ายหน่อยดิถ่ายดิ อ่า
<laughs>
นี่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 แล้ว
ส่วนลุงกินพิซซ่า <laughs> ลุง โรงแรมนี่อยากได้ลูกค้าแบบลุงเยอะๆนะครับ เพราะว่า <laughs> กินน้อย แต่ถ้าแม่ลิก้ามานี่กินทีเจ๊งครับ <laughs> โรงแรมเจ๊ง <laughs> แม่บอกไม่แคร์ โหดูดิ ใหญ่มาก
ใหญ่อยู่ลูกไม่สนใจเลยนะ
ใหญ่มาก ใหญ่มาก
ลูกไม่สนไอ้ก้าแม่ทำให้เรากินเองได้ไหม
อันนี้พอแกะออกมาก็ ประมาณ เยอะเยอะก็ใหญ่อยู่ครับ ส่วนกล้ามมันก็สามารถแบบทานได้ครับ ก็เหมือนกับที่โรงแรมในไทยครับ แต่ว่าโรงแรมในไทยก็จะแบบเขาจะเสิร์ฟน้อยกว่าหน่อย แต่ที่นี่ค่อนข้างที่จะแบบว่า ให้ค่อนข้างที่จะเยอะครับ
ดูหลานชายมั้ง ไอตัวเล็ก
ทำไมมันเย็นเลย
มันเย็น มันเป็นของเย็น
ไม่ใช่
เอ้ยใหญ่เบ้อเร่อเลย กล้ามใหญ่เบ้อเร่อเลยเหรอลูก
เอาไหมล่ะแม่แกะให้นะกินไหม
เอาไหม กินไหม
นี่ไงแม่แกะไว้แล้วเนี่ย
นี่ เออ กินกันจุไปเลยครับ
โอ้นี่ใหญ่เท่าหน้าพี่ก้าเลย
ลิก้าบอกกลัวกลัว
ได้ได้
เหมือนเป็นปูก้ามปูครับ ในซอส เป็นไงบ้างครับ แหม หน้าตาอิ่มเอม เย็นนี้ห้ามกินอะไรอย่างอื่นอีกนะครับ กินนี่เสร็จแล้วจบเลยครับ กุ้งเมื่อตะกี้หายหมดแล้วครับ อยู่ในท้องหมดแล้วครับ อยู่ในท้องคนนี้ครับ <laughs>